มีหมอมาด้วยนี่หมอเป็นหมอจริงๆรักษาคนอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้มารับเพราะแต่งงานนะครับรับเพราะว่ามาศึกษาเนี่ยแหละครับเรียนหมอนี่6 ปีนะกว่าจะมารับได้นี่จับผิดมาเยอะอยู่สุดท้ายก็มารับอิสลามจนได้หมอจริงๆใครอยากมาคุยมาได้เลยนี่หมอขอนำบัตรดูได้เลยนะครับเป็นเล่นไประดับหัวสมองอย่างหมอเนี่ยศึกษาให้ดี6 ปีเรียนหมออะไรสุดท้ายมาศึกษาอิสลามด้วยความจริงหาความจริงจริงๆใช้เวลาสุดท้ายอยู่ไม่ได้หรอกครับถ้ารู้ความจริงอยู่ไม่ได้เพราะไม่รู้จะตายเมื่อไหร่เราเนี่ยจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้และตายไปมีอะไรรออยู่เนี่ยแล้วจะอยู่เฉยกันได้อย่างไรมันต้องตอบสนองเป็นการตอบสนองต่อความจริงที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตเรา ชีวิตเราเนี่ยเราเลือกที่จะตอบสนองเยอะแยะไปหมดเรามาเรียนในมหาวิทยาลัยเราตอบสนองต่อกฎของมหาวิทยาลัยเพราะอะไรเพราะเป้าหมายคือเราอยากเรียนให้จบจะได้มีใบปริญญาไปสมัครงานมีงานทำมีเงินถูกไหมครับก็สุดอยู่แค่นั้นแหละครับมีเงินมีไหมครับเรียนจบยังไม่ทันทำงานเลยตายก่อนเยอะแยะตายก่อนแล้วเจออะไรก็นั่นแหละครับเตรียมตัวได้เลยถ้ารู้ความจริงทรยศต่อผู้สร้างตัวเองเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะครับสำหรับคนที่รู้ความจริงอยู่แก่ใจแต่ถ้าใครไม่รู้มาศึกษาครับผู้สร้างผู้นี้เนี่ยกล่าวเอาไว้ในกุรอานพระองค์ไม่อาธรรมเบ่าของพระองค์เลยแม้แต่น้อยไม่อาธรรมหมายความว่าใครที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วไม่รู้จักอิสลามจริงๆไม่มีใครไปสอนเลยว่าเกิดมาทำไมเนี่ยไม่มีใครไปสอนพิสูจน์เชิงประจักษ์ถ้าไม่มีนะตายก่อนพระองค์ไม่ลงโทษสำหรับคนกลุ่มนี้จะมีข้อสอบหลังความตายอีกแบบหนึ่งเพราะว่าคนกลุ่มนี้ไม่มีใครไปสอนนี่คือความยุติธรรมของผู้สร้างผู้นี้ก็คืออัลลอฮ์นั่นเองพระองค์จะไม่อาธรรมเบ่าของพระองค์เลยแม้แต่น้อย